โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เมียวผมไม่ได้ channel ช่องเข้ามาไล่กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่กับคุณก้าวนั่นเองนะครับผมไม่มีเว้น <laughs> ไม่เว้นช่องให้ก้าวพูดเลยเนาะ อ้าวไอ้ก้าวหาย ก้าวเขาแบบไหนไปแล้ว ก็ วันนี้นะครับผมนะเราจะมาเล่น map Murder นะครับผมนะเป็น เซิร์ฟของ MineBerry นะครับ .org ที่แบบว่า เอ่อ ไอ ดี เถื่อนก็เล่นได้นั่นเองนะครับ เจอแล้ว <laughs> โอเค ก็ อ่ะ มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
เออมันเนี่ย
โอเค ไม่มีเนาะ <laughs> อ่ะ แล้วจากนั้นเราก็รอคนเข้ามานะครับ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบของฝรั่งนั่นเองนะครับผมนะ ส่วน ไอ พี จะเอ่อใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเล่นเนาะ แต่ ของ Bedrock นะผมนะ ใครที่เล่น Minecraft Pocket หรือ Bedrock นั่นเองนะครับผมนะ ก็คือไม่สามารถจะเล่นได้นั่นเองนะครับผมนะ มันเป็นแบบของ Java นะครับ อ้าว หายไปแล้ว
จาเว่
เจ้า
จาเว่ปะ
<laughs> เจ้าแว่อ่ะ ไอ้ก้าวเข้าแบบนี้นี่ เมเซียมเนี่ย เมเซียม อ้าว หายไปแล้ว โอเค เข้ากันเลยนะครับผมนะ แล้วเราก็รอคนมา นี่ไง นี่ไง กำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมนะ เราจะได้เล่นสักที แฮ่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 นี่อะไร ปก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  อ๋อ มันย่อได้ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
เออ อ้าว ไม่พอมีไม่พอมีคนออก
อ่ะ
ใครออกอย่าให้รู้
ไอ้ดาว บอกนะ
มีคนบอกเบลอ เฮ้ยสิบคนสิบเอ็ดคน อู้มาแล้วฝรั่งมาแล้วมะละกอ อู้มาแล้วมังคุด
โอ๊ย
มีกล้วยด้วย
โหมัน อะไร
ตันลันลันละรอเลยโป๊ะ
โอ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้เอ้าหวัดดีไอ้เก้า
อะไร
กูอยู่ข้างหลังอ่ะ
ยาไม่ไม่เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่รู้ขำทำไมแต่ขำไว้ก่อน โอ้ ตรงนี้มันมีน้ำเลยเอาไว้ซ่อนตัว
เฮ้ยน้องโอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ขออย่าไปยอ
มีคนตายยังอ่ะ
ที่อย่าบอก
<laughs> ไอ้ก้าวต้อง
ไปเลย
ไอ้ก้าวมึงต้องเก็บทองให้ครบสิบถึงจะได้ธนูอ่ะ ไอ้ก้าวตาย
นั่นแหละ เรียบร้อยมีคนตายไม่บอกหรอกว่าใคร
โอ้เชฟฟิตโอ้
โอ้
ไลเซีย
อะไรสิ
มันชื่อไลเซีย
เฮ้ย
ไลเชียหรือเปล่า
นินจามาไงอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนินจามาไงอ่ะ จากเรื่องนารูโตะเอ้มาไงวะ
อืม อ๋อแสงอุตสาหนะใช่ปะ เอาอยู่ไหน หาวิญญาณเอ้ยเอ้ยเราเจออยู่ เอ้ยไอ้ก้าวเออกูมีวิญญาณอยู่หลังมือ มีพลังมีพลังงานบางอย่าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นชื่อกูไหมเนี่ย ครับ อ่ะ ตอนนี้กูตายแล้ว บอกมาได้เลยใครเป็น murder
อ้าวไปตัวนั้นไงตัวฟ้า
ตัวฟ้าฟ้าเหรอ ไอตัวนี้ปะ
เออเออเออตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
โอ้โห <coughs> ที่กูไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังกู มันแอบข้างข้างหลังมันขี้โกงอะ เหมือนที่ลูฟี่บอกนั่นแหละ เอานี่มันโลโก้ Hypixel ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมาอยู่ใน map ไบเบอรี่วะ เอออ่ะเราตามคุณก้าวเข้าไปดีกว่านะฮะ อ้าว ไอ้ก้าวหายเข้าหลังรถไฟไปแล้ว Hail Mary forgive me bad for เราแพ้ <laughs> ไม่ เราแพ้แล้ว ไอ้ city city อันแรกเลย อันแรกเลย อันแรกตรงกลางอ่ะ เข้าเลย วู้โอ้คนเยอะมาก <laughs> วู้แน่นไม่เอียดเลย มีทั้งฝรั่ง มังคุด มะละกอ ละมุด ลำไย เงาะป่า ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ชโยหูฮิว มุกโคตรเก่า มุกโคตรเก่า
แม่ง ไอ้ไอ้การมีน้ำมีน้ำเฮ้ยไอ้ไก่
โอ้ ไหนไก่
เฮ้ยร้านทองได้ไงวะเดี๋ยวตกมันขึ้นเอ้ยเดี๋ยวตก
ฟันพลิกเลยทีเดียว <laughs> เออเฮ้อเฮ้อ เอ้า
ไอ้การจะมีน้ำ
เดี๋ยวนะ ทำไมมี ทำไมมีคนจอยในขณะที่กำลังเล่นอยู่ อ้าว ไม่บั๊กอ่ะ อ้าว <laughs> ชิบไก่แล้ว <laughs> บั๊กช่วยด้วย <laughs> กูบั๊ก ไม่นะ เน็ตกู ฮะ เข้าไหน เข้าไหน อ๋อ library library แบบมุม มีใครอยู่ว่า library อ่ะ โอ้ ไอ้ก้าวก็อยู่ ไอ้ก้าวไปไหน อ๋อ ไอ้ก้าวอยู่นี่นี่เอง เป็น map ห้องสมุดอะ ใช่ไหม โอ้ยมืดจังเลยเนี่ย ปกติมันจะมีไฟนะ เท่าที่เคยเล่นในสยามคราฟกับ เออ เนาะ
โอ้
วู้
นี่แหละ
โอ้ เอา เราเจอกันทุกทีเลยไอ้ก้าวเว้ย เกือบตกเมื่อกี้อะ
กระตกโอ้ยกระตก จ้า
อย่าตกนะ ตกไม่ฮาเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 เกือบตกแล้วโอ้ย เออเฮ้อเฮ้อ ลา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  อุ้ยเจอทองฟรี เอ้ยเก็บทองให้ครบสิบแล้วเว้ยจะได้มีธนูยิงกัน
แล้ว
ธนูยิงไอ้ murder
เฮ้ย มีเหมือนคน เมื่อกี้เหมือนมีคนถือดาบ อ๋อ
โซจริงอุ้ย
เดี๋ยว
ตกใจหมด
เรา
โอ้เอ้ยเจอสตีฟด้วยแฮะ โอ้เจอเอ้ยเฮ้ยไอเสื้อลายเอ้ยไอสตีฟเสื้อลายเอ้ยไม่ใช่ไอเสื้อลายอ่ะเสื้อลายสก๊อตอ่ะสีดำเทาอ่ะเสื้อลายสก๊อตลายตารางอ่ะโอ้ โดนฆ่าไปแล้ว จังหวะนี้อ้าวไอ้ก้าวหายอ่ะ ไอ้ก้าวไปไหนอ่ะ
ห้องเนี่ย
ฮะอ๋อนี่ไงอยู่ในห้องปรุง อยู่ในห้องที่เราเกิดไง ตอนนี้กูเป็นวิญญาณสิงสถิตมึงอยู่ อยู่ข้างหลังอะ <laughs> มึงจะมองไม่เห็นกู
ไม่จะได้ทองสิบแล้ว
กูเป็นวิญญาณ
คนร้ายอยู่ไหนวะ
ครบสิบยังทองครบสิบยัง
ได้ละอ้าวสิบแล้วอ่ะอ๋อนี่ไง
นี่ไงได้ธนูแล้วเฮ้ยธนูนัดนี้มันยิงได้แค่ครั้งเดียวนะเว้ย
แล้ว แล้วเก็บได้อีกได้อีกอีกอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะได้ธนูสองอัน
ใช่ใช่ใช่ มันจะยิงได้สองครั้งถ้าเราเก็บครบยี่สิบอะไรประมาณนี้ป่ะ เอ้ย ไอเสื้อลายสก๊อตอะเสื้อลายสก๊อตอะที่มันเป็น ลายตะเออลายเอาง่ายๆดีกว่าเป็นลายตารางอะลายตารางอะ เออเส้นตารางเป็นสีขาวแต่เสื้อสีดำอะ เสื้อตารางอะสีขาว ไอคนนี้แหละไอคนนี้แหละ อ้าว มาตรงห้องนี้เนี่ย มาตรงห้องชั้นบนอะชั้นบนสุดอะ มันจะไล่ฆ่าละ มีด มีดต่อหน้าต่อตาฉันเห็นมีดต่อหน้าต่อตา อะไรอะโอ้ ทำไมเหลือแต่หัว อ้าวผ่าสายตาหมดเลยโอ้สังเกตแค่นิดเดียวเอง เอ้ยหวัดดีไอ้ก้าว
อยู่ไหนวะ
หวัดดีไอ้ก้าว
อยู่ไหนวะ
มันอยู่นี่ไงนี่ไงที่มันอยู่ตรงบันไดอ่ะเออเนี่ยตัวเนี้ยแหละตัวเนี้ยแหละ
อ๋อเนี่ย เนี่ย
ตัวเนี้ยเป็นไอ้ฆาตกรไอ้ฆาตกร เออนะถือดาบนะเห็นไหมน่ะ ไปละไปละไปละลงไปละมัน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 ลงไปละ ตามไปละมาอยู่ที่ห้องปรุงยาแล้วเฮ้ยแม่งฆ่าเลยฆ่าสองเลยอ่ะ ปุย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 ไพ่เลยพงไพ่ ผมชื่อนายพัน
มึงบอกฆาตกรได้ไงวะ
ฮะ
มึงบอกฆาตกร
อ๋อขอโทษขอโทษ เอาละล่ะเวลาเออ
เฮ้ย
ต้องเข้าให้ครบแปดคนเว้ยอย่างน้อยต้องแปดคนอะ แต่ตีบดีเพื่อน เอ้ย snowman นี่เนี่ย snowman <laughs> ท่าอะไรท่า twerk อะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปลากลัวดีกว่าเอาอุ้ยแปดคนแล้วอุ้ยสิบคนแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
สิบเอ็ดแล้วสิบสอง สิบสองสิเออนั่นแหละเกมจะเริ่มแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งปิ้ว
อันนี้แหละ
ว้าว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 
เฮ้ยมันขี่นี่ไม่ได้นี่หว่า
ฮะ
ไม่เหมือนพี่ไว้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมีคนฆ่าต่อหลังกูเลย ใครอ่ะเอ้ยสตีฟสตีฟเป็น detective เหรอ มีมีคนฆ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีคน
ใส่ลุง
มีคนฆ่าขึ้นหลังเราเว้ย
ก็ใส่ลุง นี่ก็ใส่ลุงไม่ได้ตามกู
ไปดักอ้า ไอ ไอที่มันใส่มงกุฎอ่ะมันเข้าไปในใต้ดินแล้วอ่ะ มันอยู่มันอยู่ข้างหลังมึง
โอ้
เอ้ยไม่ใช่มันอ้ามันขึ้นมาข้างบนแล้วมันขึ้นมาข้างบนแล้ว อันนี้คือเราจะใบ้ได้เลยนะไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นั่นละ ไม่ต้องไม่ต้องบอกละ บอกไปเลย เพราะยังไงเราก็เป็น innocent ด้วยกัน ระวังตัวไว้ให้ดี ไอคนที่มันใส่มงกุฎอะใส่แว่นด้วย อีกท่อนหนึ่งหัวโล้นอีกท่อนหนึ่งมีผมอะสีเทาๆอะ
เฮ้ย ยายยาย ยายยายไม่ใช่กูไอ้เป็นไอ้หน้าหลังหมา เฮ้ย
เออ เฮ้ยไอคนนี้แหละ
นี่ไงว่าแล้ว
เออนั่นไง โอเคเดี๋ยวลองถ่าย insert ดีกว่า อันนี้ก็ช้าไป อ้าว ไอ้ลุงคนนั้นไปไหนแล้ววะชนะแล้วหมดเวลาฮ่าฮ่าฮ่าว่าแต่สตีฟอยู่ไหนอะ สตีฟ
ไอ้แบบนี้มันแอบอยู่แล้วก็ยิงไปแหละ
สตีฟซ่อนเนียนเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าแบบไหนเข้า
เฮ้ย
city ดิ city เอออันแรกเลย city อ่ะเออ โอ้โอ้โอ้อย่าดันฉันสิ โอ้นี่ไงมาแล้วมังคุดมาแล้วมะละกอมาแล้วฝรั่ง เล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมจะเริ่มแล้ว เกมจะเริ่มแล้ว ไอ้ก้าวเงยมองอะไรอ่ะ มึงเงยอย่างเงี้ย เหมือนคอหักอ่ะ เอ้
อะไรวะ
ย ให้ตายเถอะนะ ว่ะเฮ้ย
มีตาตา
เฮ้ยเจอ detective แล้ว เจอ detective แล้วเราจะอยู่กับเขา ว้า จะยิงฉันหัด ยิงฉันทำไมยิงฉันทำไม
ไอ้ตีเป็นฆาตกร
สตีฟโอ้สตีฟขอโทษ
ไอ้ตี
ไป ไอ้ก้าวกูอยู่ด้วย โอ้ยโอ้ยติดติดกูติดกูติด โอ้โหยไอ้ก้าวหายแล้วอะ ตรงถนนตรงกลางนั่นนะ เฮ้ยเสื้อฟ้าทำไมไม่ยิงสตีฟเล่า เอาเมื่อวิญญาณร้ายกายล่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้
ให้กันไป
บอกแล้วเพลงเก่าจริงฮะ
เออเอาตีเหี้ยไม่ใช่
สตีฟสตีฟวันดีดีทีอย่ายิงโอ้ย
ไอ้การที่
ไอ้ กูโดน detective ยิง จะยิงฉันทำไมเนี่ย วะโท ฉันแค้นเอเขาต้มสกิ skin ละฉันแค้นในเสื้อฟ้าแล้วตอนนี้ จะยิงฉันทำไม อ่ะเรามาหาคุณก้าวกันดีกว่าฮะอ่าตอนนี้นะฮะคุณก้าวเขากำลังไป คุณก้าวเขากำลังไปเก็บทองนะฮะแต่โดนทอง โอเคเมื่อกี้เอ่อมันตัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้กดอัดไว้นะครับซึ่งเมื่อกี้เราชนะนะฮะ โอเคไป
ไอ้การ
เข้าแบบไหนเมเซียมเหรอเมเซียมใช่ไหม อ๋อเนี่ยเมเซียม
เออ กูอยู่ตรงนี้ ไอ้คน
วูเมเซียมเมเซียมเนี่ยคล้ายเมษาปะ ตบมุกไม่ทันอ่ะเด้ตบมุกไม่จัดกูแค้นมึงกูแค้นมึงไอ้ข้าวต้มสกินเอ้ย เฮ้ย แค้นอ่ะ เอาก้าวสวัสดี เก็บทองก่อน
ไปละไม่อยากได้การในการที่เราเป็น
ไปไหนแล้ววะ
ตอนที่มึงไม่ได้ตอนที่มึงยังไม่ได้อ่านคลิปมึงบอกเป็นตลอดเอ้ยอย่าตามกูมา
อ่าจะวัน เอ้ยตอนเดี๋ยวนะตอนกูตอนกูไม่ได้อัดคลิปอะเออกูเคยเล่นแล้วเหมือนกันกูก็เป็นแต่ innocent นั่นแหละ
แต่มาละกรในกัน
ฮะ
มึงมาเป็นแบบอ่ะเอ้า
อ้าว ชนะแบบงงๆชนะแบบงงๆเกมนี้แป๊บเดียวเองนะ
ใครเป็น
city อะถนนอะถนนอะ แบบอันแรกอะอันแรกอะเฮ้ยไอ้ก้าวเข้ามาคนที่สิบสี่นะครับผมเข้ามาคนที่เท่าไหร่วะ ขอดูก่อนเข้ามาคนที่เจ็ดนะฮะเอ้ยเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่พอดีอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ เฮ้ย ให้ตายเฮ้อ แฮะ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 ไม่รู้ขำทำไมขำไว้ก่อน โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเก็บทองก่อนโอ้โหฮะ
ไอ้การเป็นฆาตกร
ฮะ
เป็นฆาตกร
เฮ้ยมึงเฉลยเหรอ
ว้าว
อ้าว
ก็เฉลยไงให้มึงรู้ให้มึงรู้คนเดียว
อ๋อมึงบิวใช่ไหม
อย่าไอ้แบทแมน ถูกฆ่าแม่ง
เฮ้ ย เดี๋ยวมึงฆ่าแบทแมนเหรอ
เปล่าที่จริงกูเป็น innocent
ฮ่าฮ่า
แต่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 
อะไรอะ ทิปอ้อยมันบอก อ่ะ ใครอะเฮ้ย
แม่
เฮ้ย
แบบไม่ต้องทำไมแค่ตกใจไปเลย
ตกใจเลยเหรอ อ่ะเอางี้เออ
ใช่
เอา พาวิญญาณมึงมาสถิตอยู่ที่ตัวกูแล้วกันเนาะเดี๋ยวกูจะเก็บทองเพื่อได้ธนู ปะ
จะตามจะตาม ใกล้ไป
ย่อย สิงสถิตเอ้ยแล้วสิเอ้ย อุ้ย ตกใจบัด ตกใจบัดเลยโอ้ยเหลือ กี่คนวะเอ้ยไม่ใช่เหลือเหลือทองหนึ่งก้อนจะได้ธนู เฮ้ย
ไอ้กันเนี่ยหลัง ผ้าเนี่ยหลังมึงอะเกี้ย
กูเห็นแล้ว
ไม่เห็นเหรอ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไอคนเมื่อกี้ใช่ไหมเสื้อดำใช่ปะ โอเค
กูดูละ
ได้ธนูแล้ว
ไอ้กันมันอยู่ข้างบน
ฮะ
ข้างบน
บน บนไหนวะ
ไอ้กันนั่นน่ะนั่นน่ะเนี่ย
ไหนมองไม่เห็นเลย เสื้อเหลืองปะเสื้อเหลืองอะ เอ้ยไม่ใช่
ตรงเนี้ยเก็บของกู
ไม่ใช่หัวเหลืองปะ
เนี่ยไอ้กันหลังมึงอะหลังมึงอะนู่นนู่น
ไหน
เนี่ย
เอ้ย
แตกเรียบร้อย
ทำไมไม่บอกลักษณะล่ะ ชนะเฉยว่ะ นี่ก็ได้แล้ว มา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 
เล่นอยู่
เล่นอยู่เหรอ โอเคงั้นก็ต้องรอสักพักนะฮะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราอยู่ใน map Mountain Dew นะครับผมนะ โอ้ Mountain Dew นี่เป็นเครื่องดื่มในตำนานเลยเนี่ยผมไม่ได้กินนานแล้วนะนะ
เฮ้ย เป็น
Mountain Dew อะ เอ้าไอ้ก้าวเราเกิดที่เดียวกันเลยเกิดที่เดียวกันอีกแล้ว ไฟฟ้าสถิต โอ้
กูจะหาเนี่ยแบบ ไปอ่ะ
ฮะ
คนมา
มึงจะฆ่าใคร อะไรมึงจะ
อ่าไง
เฮ้ยตกใจเบิด เฮ้ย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  กูกูกูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
นี่เคยคนเยอะ
นอกจากจะออกเกมมา
อ่ะ
ทุกครั้งที่เวลาได้วนเวียนมาจนถึงในเดือนเมษา
ไม่ได้
เสื้อแดงเสื้อแดงเมื่อกี้ผมลืมกดอัดเมื่อกี้มันตัดไปแล้ว
ไม่ใช่ปะทำไม
เอ้า
ทำไมกู เอาของไม่ได้อ่ะ
มึงเก็บไม่ได้เหรอ
เออเก็บไม่ได้
เฮ้ย
เนี่ยไม่กูเก็บได้
เฮ้ยมีคนเก็บ มีคนเก็บธนูไปแล้วเก็บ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  โอ้ย ทีวีแมนตายเอ้ยไม่ใช่ทีวีแมนฆ่ากูตาย โอ้ย
ไอ้เนี่ยเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ ไม่เก็บทันไม่ได้
เออมานะฮะจบตาเรียบร้อยนะเราชนะอีกแล้วนะครับผมนะ ไป เอ่อตอนนี้ชนะยี่สิบสามแพ้ยี่สิบสามนะฮะเราเข้าแบบไหนกันดีฮะ แบบ Mountain ดิเออแบบเดิมดิแบบเดิมนี่แบบนี้เนี่ย กดเข้าไป สกอร์ห้าห้าห้าเลยทีเดียวนะฮะ ไปเราต้องทำตัวให้เหมือน murder เข้าไว้เผื่อเราจะเป็น murder นะ <laughs> ไอ map
หยิบลง
เซิร์ฟนี้มันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเราจะได้เป็น murder จะได้เป็น innocent จะได้เป็น detective กี่เปอร์เซ็นต์นะผมนะ ถ้า murder เยอะแสดง
ไอ้การโดนไอ้การ
ฮะ ยา
โดนโดนโดน
เนาะมอนาเบ็ดมอนาเบ็ด innocent อีกแล้ว และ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  อ่ะ ชนะเลยเหรอ แป๊บพึ่งเดี๋ยวนะไอ้เก้า เพิ่งเล่นเกมไม่ถึงนาทีงั้นเราไปอีกตาหนึ่งนะผมนะจะได้ตายาวๆ ไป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  เนี่ย Windows Windows Den Windows Den Windows Den อันเนี้ย อยู่อยู่ข้างซ้ายของ Mountain อะ ไอ้ที่มันมีสี่คนน่ะไอ้เก้า อุ้ยเด็ดแหลกอะ มอนาเบสมอนาเบส ทำไม
เอาหนึ่ง
ทำไมผมติด
สองสามสี่
ทำไมผมติดติดเพลงนี้จังวะ
หกสิบสองสิบหกเจ็ดแปดเก้าโอ้แตกเฮ้ย้
โอ ไม่ไหวเลยโห เอาไอ้เก้าหวัดดี
ดี
หวัดดีฮะหวัดดีพี่น้องประชาชนนะ <laughs> ผมชื่อเอ่อประยุทธ์จันทร์อังคารไม่มา ได้โปรดเอ่อทาง YouTube จะสแกนช่องผมนะอันนี้เล่นกันขำๆนะฮะอย่าสแกนนะ <laughs> ไม่เอานะ <laughs> กูอยู่ในเงามืดไม่รู้อยู่ที่ไหน กูหากูหาใครไม่เจอเลยเนี่ยนอกจากสตีฟกับไอ้เสื้อดำเนี่ย เฮ้ยสตีฟนายเป็นปะวะ กูว่าสตีฟสองคนเนี่ย
ไอ้การกลัวมันเลยเว้ยการกลัวมัน
โอเคโอเคฟึบเดี๋ยวเรามาเล่นก่อนนะครับผมนะ แล้วเราก็จะ ปิดคลิปเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ คลิปน่าจะเอ้ยเอ้ยสตีฟอ้าย อ้ายแบบสตีฟ สตีฟเป็น อ้า สตีฟสตีฟเป็น อ้า ตาย <laughs> โอ้ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ